สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้มากินบุญทั้งบ้านหนองบัวแพเด้อครับพี่น้อง ก็เลยมา เห็นพี่เห็นน้อง เพิ่นว่าอยาก ขายงัวครับพี่น้องอยากปล่อยงัวในคอกออกว่าซั่นเพิ่นว่า เลยมาเบิ่งให้เพิ่น เป็นบุญหยังเนาะครับทั้งบ้านหนองบัวแพมื้อนี้
ให้ข้าวเปียก
ประทายข้าวเปลือกเนาะ
มีหมอลำซิ่งจ้ะ
มื้ออื่นบ่หมอลำซิ่ง
จ้า
นี่ครับ แล้วก็มาเบิ่งให้เพิ่นแล้ว ปรากฏว่าเป็น งัวหางดอกเด้อพี่น้องเด้อ บอกกันไว้ครับขอคนที่รับได้เด้อพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งหางเพิ่น
บ่ได้ย้อมแมวเลยให้เบิ่งค่ะ
ครับให้เบิ่งคักๆกันล่ะมาหากันสิบ่ได้ว่าความนั้นความนี้ครับเดี๋ยวสิว่าตัวกันมาเบิ่ง เครื่องดำดีอยู่ครับพี่น้องหางก็ยาวดีอยู่ ผิดแต่ว่าหางดอกแหละครับพี่น้องแล้วก็ ความสูงของเพิ่นนี่สิสูงอยู่ ประมาณ140ครับพี่น้องบวกลบ เป็นแม่สาวนะครับเนาะ ว่าแม่สาวเด้อพี่น้อง
อีกน้อยก็ 3 ปีละ
นี่ครับ
อายุมันอ่ะ
นี่ครับให้พี่ให้น้องเบิ่งงัวซะก่อนครับผม เดี๋ยวจังสิเว้าสิคุยกับเจ้าของเพิ่นครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ชื่อว่างไดเนาะครับเนาะ
ชื่อแม่ละมุน
แม่ละมุนอยู่ทางบ้าน
บ้านหนองบัวแพเด้อค่ะเด้อ
บ้านหนองบัวแพ
ตำบลบ้านทอนอำเภอสว่างจังหวัดสกลเท่านี้ล่ะ
ตำบล ครับผมบ้านหนองบัวแพตำบลบ้านถ่อนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับเนาะ มีงัวเนาะครับเนาะสิมาปั่นพี่ปั่นน้องไปเลี้ยง นี่ครับ
แม่นาง
เจ้าของเพิ่นก็ได้เป็นงัวแม่สาวแม่นางครับพี่น้องสูงอยู่ประมาณ140ครับพี่น้อง เนื้อตัว ผิวพรรณ ถือว่าใช้ได้อยู่พี่น้อง นี่ครับ ยังบ่ทันได้สมเนาะครับเนาะ งัวแม่สาวเด้อพี่น้อง อายุเพิ่นสิได้หลายปานใดล่ะครับนี่
ท้อง3 ปีแล้ว
สิเข้า3 ปีแล้วเนาะเอา พี่น้องก็ พิจารณาเอาเด้อครับเด้อข้อมูลก็ได้ผม
ได้ไปเลี้ยงก็มาเบิ่งเอา
ครับผม เรื่องหางดอกเรื่อง แข้งขาดีเนาะครับเนาะบ่เป็นหยัง แข้งขายืนดี ย่างดีบ่มีถกมีถอนครับมีแต่หางดอก ก็เป็นงัวแม่สาวนี่แหละพี่น้อง เท่าไหร่ครับห้องไว้
40
40 40,000เนาะครับเนาะ40,000 บาทต่อรองได้บ่ครับราคานี่ ต่อรองได้เอา40,000 บาทต่อรองได้เด้อพี่น้อง ขอคนที่รับได้ครับพี่น้อง หางดอกครับ
มีทุนหน่อยอยากเลี้ยง
ตอนเขาเออกมากับเขามีทุนหน่อยเนาะเขาก็เลยอยากเลี้ยง แต่ว่าตอนนี้มีความจำเป็น ก็เลยต้องได้ปล่อยออกครับพี่น้อง40,000 บาทต่อรองได้มันมีซื้ออยู่บ่ครับนี่
น้ำแต้ม เออเล่าเออแต้ม
น้องแต้มเนาะน้องแต้มเด้อพี่น้อง40,000 บาทต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
0812625782
อีกเจ้าบาทนะครับ
0812625782
ครับผมเอาทั้งบ้านหนองบัวแพเนาะครับเนาะ หนองบัวแพตำบลบ้านถ่อนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดมัก ทรงนี่ โอ้พื้นต้นตัวนี่ผิวพรรณ เนื้อหนังนี่ ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องนี่ให้เบิ่ง นมเด้อครับพี่น้องนมอาจจะบ่ชัดครับขาเพิ่นบังอยู่ ครับ มาเบิ่งเอาครับ ผมอยากบอกพี่น้องว่าให้มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อมักบ่มักจังใดก็ได้
งามอยู่สีทหาร
นะครับ ครับผมนี่หางเพิ่นนะครับ หางดอกครับพี่น้อง40,000เนาะครับเนาะ ต่อรองได้มาต่อรองเอาครับถ้ามักก็ได้ ครับผมก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับทั้งพี่น้องกับน้องหมูแพ้ครับแล้วครับเอาเพิ่นเขาคอกเลยครับ หางดอกแล้วก็มี ดังๆนะครับ เด้ออยู่ ท้องเพิ่นจักหน่อย